กราบสวัสดีวัยรุ่นหัวเกรียนทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมารีวิวสกินปืนนึงนะครับ ซึ่งแบบเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลย MP5 Mr. นัทชาเชอะไรไม่รู้นั่นแหละสกินปืนนะครับเดี๋ยวนี่ โคตรเท่บอกเลย เดี๋ยวพี่จะมารีวิวปืนนี้นะครับน้องๆดูดิมันจะมีพวกเอฟเฟกต์พวก เป็นดาวนะออกมาจากปืนอ่ะโอ้ดีๆโคตรสวยเลยสวยจริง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 อัตราในการยิงครับบวก2เหรอเขาเรียกว่าอะไรพี่ไม่เคยรีวิวน้องๆขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ magazine -1แม่นยำบวก1ครับผมคือแบบอัตราในการยิงคือแบบแรงมากบอกเลยดูถ้าถือนะดูดิโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่เท่จริงเท่จริงดูดิแล้วเอฟเฟกต์มันออกมาดูดิสวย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 จริงสวยจริงรู้ไหมพี่สุ่มไปหมดเท่าไหร่ พี่สุ่มไปหมดไป10กล่อง น้องๆอาจจะไม่เชื่อไม่เชื่อทุยไม่เชื่อเดี๋ยวพี่จะเปิดคลิปใน stream ให้ดูพี่สุ่มใน stream นะพอดีพี่ตอนแรกว่าจะสุ่มเล่นๆแต่คือแบบ10กล่องได้จริงเฉยเลยเฮ้ยงงงงงจริงงงจริงงงจังเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับอันนี้เป็นคลิปใน stream นะ ดูแล้วดูว่าพี่จะหมดกี่เพชร
เขาจะเล่นลงแรงกัน
มึงก็เผาผ่านบัตรกูจังเลยเนาะฮะ
ไปเลย ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
เป็นไง เป็นไงคือแบบ จริงของจริง10กล่องจริง
เฮ้ย ดวงโพด
ดวงโพด10กล่อง
10กล่อง
โอ้โห10กล่อง โอเวอร์
แอคทำไมดูแอคทำไม
แอคทำไม มาครับ มา ชิวๆตาแรก อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเจ็บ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  ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูเหลือสองตัวปล่อยกูปล่อยกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย พันยาแป๊บพันยาแป๊บ ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูกูขอ เฮ้ย ดู เป็นไงเป็นไง โคตรเท่ โคตรเท่จริงๆเนี่ยเอ้ยจริงๆนะ โคตรเท่เลยดูดิมันจะมีเอฟเฟกต์ เป็นดาวดูดิดูดิเป็นดาวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว ไปกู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  กูขอกูยังไม่ได้เลยเฮ้ยกูขอคิวหน่อย ฮับ เอา ไปไหนไปไหนไปไหนหนู ไปไหนไปไหนโอ้โหโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรงเฮ้ยปืนโคตรแรงโคตรแรง หลัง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 โอเคเดี๋ยวเคลียร์เองเดี๋ยวเคลียร์เอง แป๊บเดียวล่วงแป๊บเดียวล่วง โอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็วโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรง ดูดูดู โอ้แตกหัวแตกหัวแตก หัวแตกนะหัวแตกนะ อีกตัวอีกตัวอีกตัว ปล่อยกูปล่อยกู ปล่อยกูปล่อยกูโคตรแรงปืนโคตรแรงบอกเลยจังหวะนี้ปืนโคตรแรง ปล่อยกู ปล่อยกู อุ้ย ดูดิมันโคตรสวยอ่ะมีดาวออกมาด้วยอ่ะดูดิดูดิดูดิ ดูดิ ต้องแอคหน่อยละจังหวะนี้ โชว์โหดหน่อยละ ปล่อยกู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  อยู่ไหนวะ ปล่อยกูปล่อยกูเฮ้ยอยู่นู่น ปล่อยกู ดาวดาวให้หมดดาวให้หมดเดี๋ยวกูเก็บเอง พี่ขอละกันพี่ขอละกันอีกตัวโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ย พี่ขอละกันพี่ขอละกัน ปล่อยพี่พี่ขอเก็บ ว้าวโอ้โหสามเลยเหรอวะเฮ้ยเอ้ย What the น้องๆไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพี่แบกน้องเองมาเกม2เอ้ยเกม3ต้องแบกแล้วต้องแบกลูกทีมแล้วลูกทีมไม่ไหวแล้วต้องพึ่งเราคนเดียวแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยวุฒเอาหน่อย สกินปืนอย่างเท่มันต้องโชว์โหดหน่อย ยืนอยู่เฉยเลยลูกทีมอะไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวจัดการเอง มายัง หนึ่งตัว ปล่อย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  โอ้ยโอ้โหอะไรวะ บนบ้านบนบ้านโอ้โหสามตัวเลยบนบ้านบนบ้านปล่อยปล่อยปล่อยขอเอง ให้กูโชว์หน่อยกูโชว์หน่อยกูโชว์หน่อยปล่อยกู ปล่อยพี่ปล่อยพี่ มาพระเอกมาแล้ว ต้องแอคหน่อยแล้วกัน แตกเรียบร้อยสอง คือแบบโคตรแรงอ่ะปืนเนี้ยแล้วแบบมันสวยด้วยดู skin มันดิเออเนี่ยดูดิ แรงด้วย มาขอปิดเกม โอ้โห โอ้โห ไปกู ไปกู ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน <coughs> หัวแตกหัวแตก เอาสังหารเฉยเลยงงเมื่อกี้หัวแตก ไปกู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  อะไรเนี่ยไม่โดนเฮ้ย เบมอุ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน ชุบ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 หน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยสวยสวยสวย ไปพี่ไปพี่ไปพี่ ไปพี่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  เรียบร้อยแตก number one number god โหดสุดละปืนเนี้ย เก็บสองมันต้องต่อแล้วโคตรมันบอกเลยปืนเนี้ยโคตรมันติดใจเลยอะถ้าได้เล่นแล้วติดใจจริงๆดู โคตรเท่ โคตรเท่ ดูดิ หุย มา กูมีกำลังใจแล้ว บอกเลยฝั่งนู้นมึงเตรียมตัวเป็นศพ กำลังใจล้นเหลือมา ล่วงหนึ่ง มา number one number god กูเองนี่แหละโนหนึ่ง เอ้าล่วง เอ้ยบอลโอ๊ย มาเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วน้องๆเดี๋ยวขอกำลังใจก่อนแป๊บ เชียบ ราชาโป ไปแล้วมากลัวจริงกลัวจริงกลัวแม่งจริงแต่เนี้ยเอาจริง บอกเลยเอาจริงเอาจริง มึงเตรียมตัวเป็นศพได้เลยบอกเลยเอาจริงเอ้ย ล่วงหัวแตก ตัว เฮ้ย ล่วงสองหัวแตก เป็นไงเฮ้ยโหดโหดโหดจริงโหดจริงโหดจริง โหดจริงปืนนี้โคตรแรงบอกเลยโคตรแรงโคตรแรง หัวสองหัวสองบอกเลยหัวสอง อีกสองอีกสองขอละกันแอคหน่อยอยากแอคสาวปล่อยปล่อยปล่อยแจ็คสาวแจ็คสาว เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ยบนบนบน เอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน แรงจริงแรงจริงปืนเนี้ย มาตาสุดท้ายขอเก็บหมดขอร้องพี่ขอเก็บหมดนะเด็กๆถ้าพี่ไม่ยิง4ตัวจะลบช่องออกเลยพี่ไม่ทำช่อง YouTube อีกแล้ว ขอแรงใจ ขอนะตานี้ถ้าไม่ได้พี่จะลบช่อง ลุย
Okay.
อย่าแย่งกูปล่อยกูยืนอยู่เฉย มากูเอาแม่งจริงกูเอาแม่งจริงปืนโหดขนาดนี้เอาแม่งจริง บอกเลย ลวงหนึ่ง
Okay.
อีกตัวในบ้าน เสร็จกูแน่มึง ลวงสอง ลวงสามอีกตัวอีกตัวอีกตัว อีกตัวเร็วเร็ว อีกตัวอีกตัวกูจะแอคสาวตัวเร็วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหอยู่ไหนอยู่ไหนโหดจริงว่ะปืนเนี้ยโหดจริง โหดจริงเฮ้ยในบ้านในบ้านในบ้าน ไปกูไปกู ลวงสี่ โอเคครับน้องๆก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดนะครับส่วนใครที่เพิ่งมาก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของพี่ด้วยนะครับผมคลิปอันไหนหรือ stream อันไหนที่ไม่แจ้งเตือนน้องๆรบกวนน้องๆกดยกเลิกแล้วก็กดติดตามใหม่นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดนะครับผมมันจะขึ้นแจ้งเตือนนะครับช่วงนี้มันชอบบั๊กนะครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะครับทุกคน